ความสัมพันธ์ของมนุษย์นั้นซับซ้อนนัก นิสัยดีหรือไม่ดีของคนเราย่อมปรากฏออกมาให้เห็นเสมอ ข้าพเจ้า มัตสึชิตะ โคโนสุเกะ ผู้ก่อตั้งบริษัท Panasonic ได้พบปะผู้คนมากมายตลอดชีวิต ได้เห็นทั้งคนดีและคนที่ไม่ดีมากมาย จากประสบการณ์นี้ ข้าพเจ้าบอกได้เลยว่า นิสัยของคนเรานั้นซ่อนเร้นไว้ได้นานหรอก มันจะปรากฏออกมาในคำพูด ท่าทาง สีหน้า แววตา ตัวตนที่แท้จริงของคนเราย่อมแสดงออกมาบนใบหน้าและการกระทำเสมอ ข้าพเจ้าอยากฝากคำสอนที่ชี้ให้เห็นว่า นิสัยที่ไม่ดีนั้นปรากฏออกมาได้อย่างไร ซึ่งมีหลายประการ แต่ที่สำคัญยิ่งได้แก่ ข้อแรก นิสัยที่ไม่ดีปรากฏในแววตาที่ดูหมิ่นผู้อื่น คนที่มองว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าจะมีแววตาที่อ่อนโยน แต่คนที่มองคนอื่นว่าเป็นแค่เครื่องมือ หรือตัดสินคนจากผลประโยชน์เท่านั้น แววตาของเขาจะเย็นชา หัวหน้างานที่มองลูกน้องว่ามีประโยชน์หรือไม่ จะไม่สามารถดึงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ผู้ที่ให้เกียรติทุกคนอย่างเท่าเทียม ย่อมได้รับความไว้วางใจ ข้อ 2 คนที่ขอโทษไม่เป็นย่อมไม่มีการเติบโต มนุษย์ทุกคนย่อมทำผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ สิ่งสำคัญคือ เมื่อทำผิดพลาดแล้ว เราจะทำอย่างไร คนที่กล้ากล่าวคำขอโทษเป็นจริงใจย่อมเติบโตได้เสมอ การขอโทษไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เป็นก้าวแรกของการสร้างความไว้วางใจใหม่ แต่คนที่เอาแต่ปฏิเสธความผิด สุดท้ายจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ และข้อสำคัญยิ่ง คือคนที่ลืมบุญคุณย่อมไม่มีอนาคต มนุษย์เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว เราต่างอยู่ได้ด้วยบุญคุณมากมายจากพ่อแม่ ครู เพื่อน ลูกค้า คนที่ลืมบุญคุณเหล่านี้ พอประสบความสำเร็จก็คิดว่าตนเองทำได้ด้วยตัวเอง ละเลยความช่วยเหลือที่ได้รับมา คนเช่นนี้จะไม่มีอนาคตที่แท้จริง การมีความกตัญญูคือจุดเริ่มต้นของความเจริญรุ่งเรือง หากลืมสิ่งนี้ไป คนเราจะกลายเป็นคนหยิ่งผยองและโดดเดี่ยว จงจำไว้ว่า นิสัยที่ไม่ดีนั้นยากจะซ่อนเร้น ไม่ว่าจะแต่งคำพูดให้สวยหรู หรือแต่งกายให้ดูดีเพียงใด สิ่งที่อยู่ในใจย่อมปรากฏออกมาสู่ภายนอกเสมอ แต่หากเราปรับปรุงใจให้ถูกต้อง ความดีงามก็จะปรากฏออกมาแทน ความเมตตา ความซื่อตรง ความถ่อมตน ความกตัญญู สิ่งเหล่านี้จะปรากฏให้เห็นในตัวเรา ชีวิตไม่ได้ตัดสินด้วยตำแหน่ง ทรัพย์สิน หรือวุฒิการศึกษา แต่ตัดสินด้วยสภาพของจิตใจต่างหาก และจิตใจนั้นย่อมปรากฏออกมาในท่าทางและสีหน้าของเราเสมอ ข้าพเจ้าเชื่อว่า มนุษย์เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ จงเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงใจให้ดี เพื่อเปิดทางสู่อนาคตที่สดใส